เมื่อวานหลังจากที่ได้ดูนะคะ คลิปการดีเบตของอาจารย์เบียร์ คนตื่นธรรม กับบาทหลวงแชมป์ เขาให้ฉายาตัวเองว่าคนตื่นเที่ยง ถามว่ากุ้งรู้สึกพันพรือ คุณแชมป์คะ คุณแชมป์อย่าโกรธกุ้งนะ แล้วก็สาวกพระเจ้าทั้งหลาย กุ้งขออนุญาตวิจารณ์พฤติกรรมของคุณแชมป์นะคะ อย่าทัวร์ลงกุ้งนะ กุ้งขอพูดเฉพาะสิ่งที่กุ้งเห็นแค่ 2 ชั่วโมงกว่าๆ จากการดีเบตนั้นเท่านั้นนะคะ ตอนที่พฤติกรรมคุณแชมป์เมื่อก่อนเป็นแบบไหน ตอนเป็นบาทหลวงพฤติกรรมเป็นอย่างไร สอนคนอื่น สอนสาวก สอนคนที่นับถือคริสต์ในโบสถ์แบบไหน อันนั้นกุ้งขอไม่ก้าวล่วงนะ เพราะกุ้งไม่ได้เห็นกับตา ถ้ากุ้งไม่เห็นกับตาเนื้อ ไม่ได้ยินกับหูกุ้งเอง กุ้งก็จะไม่เชื่อแล้วก็ไม่พูดนะ แต่นี่กุ้งจะพูดถึงแค่ที่ว่าปฏิกิริยา ภาษากาย น้ำเสียง กิริยาคำพูด ตลอดการดีเบตที่คุณแชมป์ใช้นะคะ กุ้งจะบอกพันนี้นะ กุ้งเนี่ยเป็นแม่ค้าขายเครื่องแกงนะคะ อยู่ตามตลาดนัด อยู่หาดใหญ่สงขลานะคะ ถ้ากุ้งเป็นคนไม่มีศาสนา แล้วต้องเถียงกัน มีคนมาเถียงให้กุ้งฟังกัน มาพูดกันสองคน ระหว่างคนหนึ่งศาสนาพุทธ คนหนึ่งศาสนาคริสต์ แล้วให้กุ้งต้องเลือกว่ากุ้งจะเลือกนับถือศาสนาไหน ถ้ากุ้งต้องเลือกจากผู้ที่นำศาสนา ระหว่างฝ่ายอาจารย์เบียร์พุทธกับคุณแชมป์คริสต์ กุ้งแหลงตรงๆ นะ อันนี้คือกุ้งยังไม่ได้วัดจากว่าศาสนาไหนดีกว่าศาสนาไหนก่อนนะ กุ้งไม่วัดตรงนั้นนะคะ เพราะกุ้งถือว่าเป็นความเชื่อ แล้วก็ศาสนาแต่ละศาสนา พระศาสดาเนี่ย สอนให้ทุกคนเป็นคนดีอยู่แล้ว แต่นี่คือกุ้งตัดสินจากการดีเบตแค่ 2 ชั่วโมงนั้นเท่านั้น และกุ้งตัดสินแค่ตัวบุคคลที่มาดีเบตระหว่างอาจารย์เบียร์กับอาจารย์แชมป์เท่านั้น กุ้งทำความเข้าใจก่อน กุ้งจะบอกว่ากุ้งไม่ขอเลือกเลยที่จะไปเป็นคริสต์ ถ้ามีผู้ถ่ายทอดแบบคุณแชมป์เมื่อวาน เพราะอะไรรู้ไหมคะ คำพูดภาษากาย กุ้งเห็นคอมเมนต์หลายๆ คอมเมนต์เหมือนกันน่ะ คุณแชมป์เหยียดเกินไปไหมคะ เหยียดคนที่นับถือศาสนาพุทธมากเกินไปไหมคะ กุ้งว่า คุณแชมป์บอกว่าอาจารย์เบียร์ยังตอบไม่ได้เลยอะ พระพุทธเจ้ายังตอบไม่ได้เลยอะว่า ว่าคน ใครสร้างคนมา ถามว่ากุ้งอยากรู้ไหมว่าใครสร้างคนมา กุ้งก็อยากรู้ แต่รู้ไปชีวิตกุ้งก็ไม่ได้ดีไปมากกว่านี้ กุ้งก็เลยเลือกที่จะ โอเค เกิดมาเป็นคนครบ 32 แล้ว ฉันก็ต้องถือศีลห้า ทำงานของฉันไปตามเหตุตามปัจจัย แต่คุณสุดโลกไปเลยค่ะ สุดขอบ สุดจักรวาลไปเลย บอกว่าพระเจ้าดีดนิ้วสร้างมาด้วยความรัก ถึงกันนี้ ถามว่าความรักเป็นสิ่งที่ดีไหม ดีค่ะ แล้วคุณบอกว่า พอพระเจ้าสร้างมาแล้ว เราจะมีความสุขจากความทุกข์ ไม่ว่าลูกป่วย ผัวมีเมียน้อย หรือเกิดการหึง หรือเมียจะมีชู้ก็ตาม จริงเหรอ คุณมีความสุขจากที่เมียคุณมีชู้ หรือว่าถ้าผัวกุ้งมีชู้ หรือลูกกุ้งติดยา มีความสุขจริงเหรอ กุ้งถาม แต่กุ้งจะบอกว่าศาสนาพุทธที่อาจารย์เบียร์เขาบอกอะ คือพระพุทธเจ้าบอกว่า ให้เดินทางสายกลางอะ เรารู้อยู่แล้วอะว่ามีรักแล้วต้องมีทุกข์ แต่ถ้าเรายอมรับได้ แต่ว่าถ้ามันจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามอะ แต่ ณ วันนี้ฉันมีความสุขดี เรื่องที่ทุกข์ขอให้เป็นเรื่องของอนาคต ฉันรับได้ ฉันก็จะรัก นั่นแหละคือพุทธ เหมือนกุ้ง สมมติกุ้งมีแฟน วันนี้กุ้งรักกันดีเหลือเกิน แฟนกุ้งรักกุ้งมาก ดีกับกุ้งมาก พอวันหนึ่งวันใด เกิดแฟนกุ้งมันไปมีคนใหม่ กุ้งเสียใจไหม เสียใจ แต่เสียใจพอประมาณ ไม่ใช่ตีอกชกตัว ไม่ทำมาหากิน ไปฆ่าตัวตาย หรือไปทำร้ายคู่แฟน หรือไปทำร้ายชู้ แบบขาดสติ ไม่ใช่ แต่เสียใจได้ แต่คิดว่าไม่พรือ ปล่อยมันไป ในเมื่อกุ้งทำดีที่สุดแล้ว ถ้าเขาไม่รักกุ้ง กุ้งเสียใจมากไปมากกว่านี้ ทำลายตัวเองไปมากกว่านี้ เขาก็ไม่รักกุ้ง นั่นแหละค่ะคือพุทธ แต่สอนให้รู้เนื้อรู้ตัว ไม่ใช่มานั่งอวยพรว่าเขาจะรักฉัน ให้นั่งคลั่งรักอยู่วันๆ ไม่ต้องทำอะไร ขอแต่พระเจ้าอวยพรอย่างเดียว แบบนั้นกุ้งว่ามันก็แปลกๆ ไหมอะคะคุณแชมป์ คุณบอกว่า ศาสนาพุทธ อาจารย์เบียร์สอนให้คนโง่ กุ้งไม่คิดเลยว่ากุ้งจะได้ยินคำคำนี้จากผู้นำศาสนาอย่างคุณนะ ถ้าเกิดว่าไปนับถือศาสนาคริสต์ตามคุณ แล้วกุ้งต้องฉลาด แล้วต้องเหยียดคนอื่น เหมือนที่คุณทำเมื่อวาน กุ้งขออยู่แบบไม่มีศาสนาดีกว่านะคะ ถ้ากุ้งอยู่ไม่มีศาสนาแล้วกุ้งไม่ต้องเหยียดใคร ไม่ต้องให้ร้ายใคร ไม่ต้องดูถูกความเชื่อคนอื่นที่คิดต่างจากเรา การเถียงกันเรื่องความเชื่อ เถียงกันไปให้สิ้นโลกโลกาวินาศนี้ ก็ไม่มีใครตอบได้ว่าใครผิดใครถูกหรือมันไปสิ้นสุดที่ตรงไหน เพราะมันเป็นเรื่องของความเชื่อ มันเป็นเรื่องของปัจเจกบุคคล เหมือนแต่นั่งเถียงกันว่าแกงส้มกับผัดเผ็ดอะไรหรอยหวาพันนั้นเลยค่ะ ในเมื่อมันเป็นความเชื่อ เป็นความชอบส่วนตัว คุณจะมาเถียงหาหอกอะไรดิฉันไม่ทราบได้ แต่ถ้าเกิดการดีเบตเมื่อวาน คุณจะมาบอกว่า ศาสนาคริสต์ของคุณสอนให้ทุกคนเป็นแบบนี้ เพราะแบบนั้น เพราะแบบนู้น เพราะแบบนี้ ด้วยเหตุ ด้วยผล ด้วยปัจจัย ดิฉันคิดว่ามันน่าจะเป็นการดีกับคุณมากกว่านี้นะคะ คุณแชมป์ แต่นี่คุณฟาดอย่างเดียวเลย ฟาดโดยไม่แลอะไรเลย ถ้าฟาดกันด้วยหลักเหตุและผล โอ้โห ดิฉันถือว่าคุณก็แน่พอสมควร แต่แล้วว่าคุณฟาดประมาณว่าฟาดแบบเหมือนเด็กต้องการเอาชนะค่ะ เด็กต้องการเอาชนะชัดๆ เลย คุณบอกว่าลูกคุณเป็นของคุณใช้ค่ะ ลูกคุณนี่เป็นของใครอะ คุณทำมาเองเหรอ อ่ะนะ ถึงคุณว่าเกิดว่าคนนับถือพุทธแล้วเป็นหุ่นยนต์ ถ้าคนคิดพันนั้นคือควายค่ะ ไม่ใช่คนโง่ คือควาย ฉันแม่ค้าเครื่องแกงนี่ ฉันยังคิดได้เลยว่าไม่ใช่หุ่นยนต์ แต่เขาว่าให้วางอุเบกขา คือทำใจยอมรับสภาพให้ได้ เข้าใจไหม ในเมื่อกินหลีปลีไป ดิฉันโลว่ามันเผ็ด ฉันก็กินไปแล้วเผ็ด ฉันโลดีว่ามันเผ็ด แต่ฉันอยากจะกิน รับได้ว่ามันเผ็ด นั่นแหละค่ะ คุณเข้าใจหรือยัง ไม่ใช่ให้มานั่งคลั่งรัก 24 ชั่วโมง ไม่พักทำมาหากินไร คุณเข้าใจไหม ดิฉันไม่ทราบเลยว่าคุณศึกษาศาสนาพุทธมากน้อยแค่ไหน ก่อนที่คุณจะมากล่าวหาศาสนาคนอื่น ดิฉันมั่นใจนะคะ ว่าศาสนาคริสต์ของคุณไม่ว่าจะเป็นนิกายไหน ไม่ว่าจะเป็นโรมันคาทอลิก โปรเตสแตนต์อะไรก็ตาม ดิฉันมั่นใจค่ะ ว่าองค์พระศาสดาต้องสอนให้ทุกคนเป็นคนดีแน่ๆ ให้ความรักความโอบอ้อมอารี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน และดิฉันมั่นใจอย่างมากเลยว่า พระเยซูคุณไม่ได้ให้ผู้นำศาสนาหรือตัวแทนของพระองค์มาดูถูกคนอื่นที่นับถือต่างศาสนาว่าโง่ แบบที่คุณทำเมื่อวาน มันน่าเกลียดมากค่ะ แล้วคุณเชิญชวนคน 3-4 หมื่นคนที่ดูไลฟ์อยู่ ว่าให้ไปเข้าในพระเจ้า เชื่อในพระเจ้า แล้วชีวิตจะมีความสุข ถ้าอยู่พันนั้น กูไม่ไปค่ะ นะ กูขอเป็นคนไร้ศาสนาพันนี้ดีกว่านะ ถ้าสมมุติว่าต้องให้เลือกกันนะ แหลงก็แหลงหล่าว เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะเผยแผ่พระศาสนา เพื่อที่จะให้คนอื่นเชื่อมั่นในพระเจ้าและรักในพระเจ้า ศรัทธาในพระเจ้าของคุณนั้น คุณต้องเปลี่ยนวิธีการถ่ายทอด อย่าเหยียดศาสนาอื่นแบบเมื่อวานค่ะ เข้าใจหรือยังคะ คุณแชมป์ ฝากไว้คิดนะคะ อย่าดูถูกศาสนาอื่นค่ะ ขอบคุณค่ะ